สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางตำลาวนะคะ ชุดสรุปนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่แอดมีนะคะ วันนี้ครบทุกสูตรนะคะ ไม่มีแค่อ่าเม็ดเดียวแล้วก็ดั้งเดิมนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ลงให้พรุ่งนี้นะคะ สูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรดั้งเดิม แอดจะทำต่อคืนนี้นะคะ โอ้ สมองสมองไปหมดแล้วจ้ะ ลองดูเด้อจ้ะ โอ้ย งวดนี้หวยสวยสวยนะคะ มันจะตามตูดเราอีกไหมนะคะ แอดก็กลัว สองเจ็ด แล้วก็ สองแปด นะคะ ตามตูด แต่แอดไม่ค่อยกลัวเจ็ดนะคะ แอด โอ้ย เดาเอาค่ะ <laughs> เดาเอาเขางวดนี้บ่ย่านเจ็ดค่ะ แอดว่าเจ็ดบ่มา เดานะคะ อันนี้เดาล้วนๆนะคะ ทุกคน คำเตือนทางช่องนะคะ เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อ อ้าว เจ็ดจะมากันอีกไหมนะคะ เจ็ดจะมาไหม เอาลงขันเจ็ดไหมเฮ้ย เจ็ดมาบ่จ้ะ เอาแอดว่าบ่มา <laughs> แอดว่าบ่มา มาเต็มๆมาจ้ะ อ่า ประมาณนั้นนะคะ แอดแหง แอดว่าตัวใดบ่มาตัวนั้นล่ะค่ะ มาเต็มๆเนาะค่ะ มาดูสถิติกันก่อนเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ เราจะให้ดูนะคะ สามนะคะ สาม มีโอกาสมาไหม มันก็มีโอกาสมาทุกตัวทุกเลขนะคะ ทุกคนมีโอกาสมาได้หมดนะคะ มันอาจจะเผลอมาก็ได้นะคะ แต่ว่ามันเป็นเลขที่อ่อนกำลังที่สุดนะคะ อาจจะมาแล้วหรือเปล่าแอดก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าหลักร้อยนะคะ ตั้งแต่ปีหกเจ็ดนะคะ หกเจ็ดหรือเท่าใดนี่แหละแอดก็จำบ่ได้ เอาตั้งแต่นี้เนาะ เอาตั้งแต่นี้เดือนเมษานะคะ หลักร้อยสามยังไม่เดินนะคะ ก็ถือว่าเป็นสถิติที่ใช้ได้นะคะ ห้า หก เก้า เจ็ด นะคะ สอง นะคะ แอดภาวนาให้สองกับสี่นะคะ เดินนะคะ เพราะว่าแอดมาค่ะ สองกับสี่ค่ะ ห่วย สองกับสี่บ่ ห่วยก็น่าลุ้นอยู่เนาะ น่าลุ้นนะคะ สี่ก็ถือว่าเดินเยอะนะคะ สองก็พอได้นะคะ สองพอได้ ห่วยเดินเยอะเกือบทุกเลขเลยนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะคะ มีโอกาสมาหมดทุกตัวเลยนะคะ เป็นตัวเด่นได้หมดนะคะ สถิตินะคะที่เดินเยอะนะคะ ห้า นะคะ หลักร้อยนี่แอดย่านห้าค่ะ หลักร้อยที่กลัวนะคะ กลัวห้า แอดไม่กลัวเจ็ดนะคะ กลัวห้า กลัว กลัวหกค่ะ เจ็ดบ่ย่าน เจ็ดให้มันมาโลดจ้ะ บ่ย่านจ้ะ เพราะว่าเราเน้น เราเน้นไปที่ หนึ่ง สอง สี่ นะคะ หลักร้อยของเรานะ อ่ะ ไปกันต่อนะคะ สถิตินี่แคปไว้ดูนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ มันจะดึงเจ็ด ดึงห้า ดึงแปด ลงมานะคะ แต่นะคะ เจ็ด มันก็มาเยอะแล้วนะคะ กระหน่ำซัมเมอร์เซลแล้วนะคะ เจ็ด มันยังจะมาอีกไหม ถ้ามาแอดกับคารวะมันเหรอวะ ห้าแปด นี่นะคะ น่าลุ้นนะคะ อุ้ยแอดมากแปดคักจังหวดนี่ ยิ่งของเจ้าแม่ให้ห้าแปดนะคะ บู๊บ่แม่นห้าแปดสิกอดข้อกันมาบ่ เอามาดูเลยนะคะ แนวทางแรกนะคะ แนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ แนวทางแรกของอาจารย์ปัญญาเนาะ ให้ไปที่ เก้าศูนย์ นะคะ อาจารย์ฟันที่ศูนย์นะคะ นี่แอดเขียนผิด ศูนย์แปด นี่บ่แม่นสิมา ศูนย์แปด บ่บู๊จ้านี่ ศูนย์แปด เนาะ แอดเขียนผิดตัวไหนชอบมาเด้อทุกคนเด้อ เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปด นะคะ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะคะ ศูนย์หก แล้วก็ ศูนย์เจ็ด กัน ศูนย์เก้า นะคะ จะมาตัวเดิมหรือเปล่า เอาลองดูนะคะ ถ้ามีตัวชนของหลานนะคะ ก็คือชน เก้าแปด นะคะ ของอาจารย์ปัญญากับของหลานงวดนี้ชนกันอยู่แค่คู่เดียวค่ะ คือ เก้าแปด นะคะ งวดก่อนนี่ชนกันอยู่ที่ เก้าศูนย์ สังเกตไหมคะ สังเกตเด้อ สังเกตเบิ่งเอาค่ะ ทุกคนแอดก็สังเกตอยู่ค่ะ เอาเก้าแปดข่อยคือดับอีกแล้วบาด <laughs> ตายบ่เห็นคู่ดับตัวเองเก้าแปดนี่มันคุ้นๆเว้ยเออเห็นมันคือดับอีกแล้ว เอาล่อเบิงล่อเบิงนะคะ ดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะ ทุกคนอย่าพากันไปเลือกดับด้วยจ้ะอ่ะแคปเนาะของอาจารย์ปัญญานะคะ เห็นแล้วบ่จ้ะแคปเลยจ้ะไปกันต่อเลยนะคะ ของอาจารย์ปัญญาแล้วก็ไปกันต่อเลยนะคะ ของเจ้าแม่นี่ก็หลายสูตรค่ะจ้ะหวย เอฟ ซี เรียกร้องนะคะแอดมินก็จัดให้เนาะจ้ะเนาะเอานี่นะคะ ของเจ้าแม่นะคะ เจ้าแม่นะคะ เด่นห้าแปดสวยงามพระรามแปดแอดมากมากค่ะทุกคนเด่นห้าแปดนะคะ ทุกคนนางเด่นห้าแปดแล้วก็เด่นสามหกนะคะ นางเลือกเด่นห้าแปดนะคะ มีเด่นห้าแปดแล้วก็เด่นสามหกนะคะสามหกก็สวยนะนางนางเลือกเด่นห้าแปดนะคะ คือสูตรที่หนึ่งนะคะห้าแปดนะคะ ประกบนะคะห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้าแล้วก็ห้าแปดนะคะแปดสองนะคะแปดสาม แปดหก แปดเก้าสวยงามพระรามแปดมากเลยนะคะแปดสองน่าลุ้นนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็ห้าแปดแปดห้านี่จะเป็นตัวนี้กอดคอกันมาเองหรือเปล่านะคะ วันศุกร์นะคะห้าแปดก็เดินดีนะคะสองห้าแปด สามห้าแปด หกห้าแปด เก้าห้าแปดนางเอาห้าแปดขึ้นบนหมดเลยนะคะ งวดก่อนนี่ก็มีหกเก้า ศูนย์เก้าอะไรเนาะนางเอาขึ้นบนงวดนี้นางเอาห้าแปดขึ้นบนหมดเลยค่ะ นางขยับขึ้นบนหมดเลยนะคะสองห้าแปด สามห้าแปด หกห้าแปดแล้วก็เก้าห้าแปดนะคะ นี่คือสุดล้านนะคะสี่ตัวนะคะ นางให้หนึ่งชุดนะคะ ก็คือสามหกห้าแปดนะคะ ทุกคนนะคะ ตัววินนะคะห้าสองแปดนะคะเก้าสามหกนะคะ เด่นบนนะคะสี่ห้าแปดหนึ่งสวยงามพระรามแปดมีโอกาสมาได้หาแปดหนึ่งนี่ก็สวยเด้อดูถูกบ่ได้เลยจ้ะเด่นล่างนะคะแปดเก้าห้าหนึ่งนะคะ มันจะกอดคอกันมายังไงนะคะ จับตามองเลยนะคะ จับตามองตัวเนี่ยสิบล่างของหลานนี่เก้าสองห้าแปดนะคะ มันจะกอดคอกันมาเองนี่ที่แอดบอกว่าสองห้าแปดอุ้ยทุกคนบ่แม่นนางสิแตกสามตัวบ่นี่มีสิทธิ์ลุ้นมากเลยด้วยนี่มันมันขึ้นบนขึ้นล่างเนาะแล้วแต่นะคะ เราก็จับทางเอาค่ะ ดูเป็นทิศเป็นทางไปด้วยกันนี่แหละเนาะสิบล่างนะคะสามหกเก้าสองห้าแปดนางเน้นที่เก้าสองห้าแปดนะคะ หลักร้อยนะคะศูนย์หนึ่งเจ็ดนะคะแปดเก้าห้าสี่นางเน้นที่หนึ่งแปดห้าสี่นะคะ นางเน้นให้นะคะ ตัวเน้นนะคะเพิ่งส่งมานะคะ ตัวเน้นเนาะอันนี้เป็นสถิตินะคะ สถิติเด่นของนางนะคะ ช่วงนี้เดินดีนะคะ ช่วงนี้เข้าดีเนาะอันนี้เป็นตัวที่แอดเก็บเด่นให้นะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะที่ เอฟ ซี ถามหาพรุ่งนี้ค่ะ คืนนี้แอดทำก่อนนะคะแอดโอ้ไม่ไหวค่ะมันหลายแนวทางนะคะ ทุกคนนะคะสี่ห้าแปดหนึ่งนะคะ นี่คือเด่นบนนะคะ เด่นบนเนาะอ่าเด่นล่างนะคะแปดเก้าสองห้านะคะ จะไปต่อได้ไหมนะคะ ลองดูเด้อค่ะ อันนี้ก็หวยสี่ตัวนี่ทุกคนสังเกตว่ามันคือกอดข้อกันมาเองดีอันนี้นะคะมันกอดคอกันมาแปดเจ็ดสามงวดแล้วด้วยค่ะ อันนี้กอดคอกันมานะคะสามเจ็ดอันนี้กอดคอกันมาศูนย์เก้าแต่ว่าขึ้นบนนะคะ เอาลองไหมเฮ้ยนี่แหละสองแปดแปดสองนี่แอดว่ามันสิตามตูดบ่หรือสิเป็นตัวใดลองเบิ่งเด้อเถอะค่ะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะก็ตามนี้เลยนะคะ มีตัวไหนอีกนะคะ ของสูตรหลานนะคะ หรือจะเป็นสถิตินะคะ อันนี้เป็นสถิติเด่นบนเนาะ อันนี้ก็เป็นสถิติหลักร้อยสูตรหลานนะคะ งวดก่อนนี่ก็หลุดไปนะคะ นี่เนาะทุกคนนะคะ งวดนี้ให้ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด นะคะ แปด ห้า สี่ นะคะ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สี่ อ่ะลองดูด้วยค่ะ อันนี้เราให้หน่วยล่างนะคะ มันขึ้นแค่แรดบนนะคะ ให้หน่วยล่างมันแค่แรดบนค่ะ ทุกคนนะคะ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ให้หน่วยล่างแค่แรดบน อันนี้นะคะ สิบล่างนะคะ สิบล่างนี่คือสถิตินะคะ สิบล่างนี่คือสถิติเนาะ อ่า สาม หก เก้า สอง ห้า แปด นะคะ สาม หก เก้า สอง ห้า แปด ก็เน้นตามนี้เลยนะคะ ทั้งติ๊กทั้งดอกจันไห้คือตัวเน้นกับแม่เด้อจ้ะ อ่ะลองดูนะคะ อันนี้ตัวเน้นนะคะ ขึ้นบนค่ะ ตัวเน้นนะคะ ศูนย์ สาม หก เก้า นะคะ กอดคอกันขึ้นบนนะคะ เสียดายมากเลยนะคะ น่าจะเดินต่อนะอ่ะแคปเลยค่ะ ทุกคนแคปไว้ดูนะคะ บางท่านทำงานนะคะ ก็รอคลิปพวกนี้แหละค่ะอ่ะมาดูแต้มนะคะ โอ้ยผู้ใดบีบแต่ตีตีอยู่ข่อยบ่อัดคลิปก็บ่มีไผมาหาได้หยัง เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ แต้มนะคะ แต้มนะคะ แต้มสองตัวบนนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ แต้มนะคะ แต้มบนนะคะ มาดูแต้มสองตัวล่างนะคะ แต้มสองตัวล่างนี่ก็หลุดสามงวดติดแอดเบิงก็ได้ว่ามันสิหลุดหอดจักงวดเลยงวดนี้ให้ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ แต้มล่างนะคะ เดี๋ยวเรามีตัวของล่างให้ดูอยู่นะคะ มีตัวของล่างเนาะทุกคนนะคะ เอานี่นะคะ ทุกคนนี่นะคะ อันนี้แต้มแต้มสามตัวนะคะอุ้ยแต้มสามตัวเขาดีดิเฮ้ย นี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนี่เอาแต้มไปจับสามตัวนะคะ เขาดีค่ะ แต้มสามตัวหลุดแค่งวดเดียวเองนะคะ แต้มสามตัวกับแต้มบนนี่ห่วยเดินดีนะคะ แต่ว่ามีปัญหาแต้มล่างนะคะ ตอนนี้นะคะ รอดูงวดนี้ก่อนนะคะ รอดูงวดนี้เนาะ ให้เบิ่งแล้วเนาะแต้มนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ สูตรร้านจบแล้วนะคะ สูตรร้านจบแล้วเนาะเราก็ไปกันต่อเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสูตรแอดรัวๆเลยนะคะ ทุกคนบาทนี่ สูตรแอดกระหน่ำซัมเมอร์เซลเลยนะคะ สูตรเม็ดเดียวยังว่างเปล่านะคะ เราขึ้นเล่มใหม่แล้วนะคะ เล่มใหม่แหกหมานนะเราจะให้ดูตารางก่อนเลยนะคะกำลังวันของแอดเลขลงต่ำค่ะหนึ่งสองสามสี่นะคะ มันจะประกบต่ำด้วยกันไหมนะคะ หรือว่ามันจะกอดคอกันขึ้นสูงนะคะ ต่ำประกบสูงเหรอหรือจะกอดคอกันมาเองนะคะ ทุกคนหนึ่งสองสามสี่กำลังวันของเราตารางให้ห้าสี่หกหนึ่งสองสามเจ็ดแปดนะคะอ่าบนล่างมันเป็นสิบหกคู่นะคะ คู่นี้จับสิบหกคู่นะคะหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดนะคะสามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดงวดนี้แอดจับได้แบบนี้นะคะ ตารางนะคะ จับได้แบบนี้เลยนะคะ งวดนี้ได้แบบนี้นะคะ ไม่ชอบตัวไหนตัดออกนะคะ ตัดออกหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ มันเป็นเลขเด่นนะคะ เราก็ตัวที่ไอ้นี่มันก็จะเป็นหนึ่ง สอง สี่นะคะ แอดเล็งไปที่หนึ่ง สอง สี่ บางงวดมันก็ชนกันกับหลักร้อยนะคะ บางงวดก็ไม่ชนอ่าเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เช้าเหมือนเดิมนะคะ คืนนี้คิดก่อนค่ะ ตอนนี้คิดยังบ่ออกแล้วจ้ะ หลักร้อยนะคะ ทุกคนไปกันต่อเลยนะคะ หลักร้อยลงต่ำนะคะ หลักร้อยก็ดูเป็นแนวทางกันไปก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หลักร้อยมันเดินสูงนะคะ มันเดินอยู่ไม่กี่เลขค่ะหลักร้อยนะคะ ทุกคนนะคะ มันจะถึงเวลาเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางแล้วหรือเปล่านะคะ บางท่านหลาย ๆ ท่านก็จะยึดเจ็ดไว้นะคะ โอ้มันสิมาอีกอยู่เจ็ดแอดแอดคิดว่าไม่มีเจ็ดนะคะ เดาอันนี้เดานะคะ เดาล้วนๆนะคะ <laughs> เนื้อล้วนๆบ่มีน้ำเลยจ้ะ เอานี่นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะ ชุดเต็มนะคะอ่ามันจะกอดคอกันมาได้ไหมนะคะ ลองดูเด้อเด่นนะคะ เราก็ ไอ้นี่แล้วหนึ่งสองสามสี่นะคะนี่หนึ่งสองสามสี่ตัวเด่นนะคะ ตัวเน้นนะคะก็หนึ่งสองสี่นะคะหนึ่งสองสี่แอดให้ไปที่หนึ่งสองสี่เพราะว่าสามนะคะ หลักร้อยยังไม่เดินนะคะ งวดก่อนนี่เสียดายมันไปหลักสิบค่ะ มันไปหลักสิบนะคะ ถ้าหวยออกเจ็ดหนึ่งนี่ เอฟ ซี ได้ตรงๆเลยเสียดายนะคะ มันไปหลักสิบค่ะทุกคน เอาแคปเอาก่อนนะคะ โอ้พักหายใจก่อนแป๊บนึง เอานี่เด้อจ้ะแคปเลยนะคะ หลักร้อยนะคะ นี่สำหรับ เอฟ ซี ที่ไม่ได้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นสถิติหลักร้อยนะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนนะคะ คืนนี้ก็เอาไปเก็งกันเด้อจ้ะ คืนนี้ก็เก็งกันค่ะ อันนี้ก็เสร็จเกือบทุกสูตรนะคะ เสร็จเกือบทุกสูตรนะคะ ทุกคน โอ้ยบ่แม่นโตดับแอดสิมาอยู่บ่คู่ดับนะคะ เลขสวยสวยจะคู่ดับ อ่าแคปแล้วบ่จ้ะอ่าไปกันต่อเลยนะคะ แนวทางไหนที่ไอ้นี่ก็เดี๋ยวก็ทำให้เรื่อยๆนะคะเอามาดูนะคะ ชุดสองตัวล่างนะคะ ชุดสองตัวล่างค่ะ ทุกคนนะคะ แคปแล้วบ่ นี่เนาะทุกคนนะคะเอารอ เอฟ ซี เพิ่นแคปซะก่อนจ้ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ทุกคนนะคะกับแนวทางนะคะ แนวทางนะคะสองตัวล่างนะคะสองตัวล่างนี่นะคะ ทุกคนนะคะสิบล่างนะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ หน่วยล่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะ ชุดนี้นะคะก็เข้าทุกงวดนะคะ เข้าทุกงวดเลยนะคะ ตัวจับคู่นะคะ ห้าหนึ่งนะคะ แต่ส่วนมากบางทีก็มาตัวกลับนะคะห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกนะคะหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกนะคะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกนะคะเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกนะคะ ชุดตัดนะคะ ชุดตัดของแอดนะคะ เราก็ใช้หนึ่ง สอง สาม สี่เนาะเราใช้หนึ่ง สอง สาม สี่ตัดนะคะก็จะได้หก หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด หก สอง แปด สองนะคะหก สี่ แปด สี่นะคะเจ็ด หนึ่ง ห้า สองนะคะเจ็ด สองนะคะห้า สี่ เจ็ด สี่นะคะแอดชอบอยู่สี่ชุดนะคะส่วนตัวรู้สึกถูกชะตาอยู่แปด สอง แปด สี่นะคะห้า สองแล้วก็ห้า สี่ค่ะรู้สึกถูกชะตาเนี่ยค่ะแล้วมันชนกันกับของหลานพอดีนะคะแอดก็เลยรู้สึกชอบนะคะแอดฟันให้ที่สามคู่นะคะงวดนี้ขออนุญาตฟันล่างสามคู่นะคะห้า สอง แปด สี่ แปด สองนะคะฟันยังไม่เข้านะคะดูเป็นแนวทางนะคะมันจะมันมันชอบตามตูดนะคะงวดก่อนนี่แอดฟันเก้าสองเก้าสามนะคะมันก็มาออกตามตูดเนาะทุกคนนะคะงวดก่อนหน้านู้นฟันหนึ่งเจ็ดนะคะมาออกงวดนี้ไม่รู้มันจะตามตูดไหมนะคะแต่มันมีในตารางเนี่ยนะมันมีมันมีในนี้นะคะเก้าสองเก้าสามนะคะแต่นะคะมันก็มีแต่เนาะมันไปไม่ได้แต้มหมดแต้มเข้าได้นี่แต้มเข้าหมดเลยแอดก็ติ๊กไว้อยู่นะคะ เออก็ตามนี้แหละค่ะแอดก็ เฮ็ดตามภาษาแอดนี่แหละค่ะ เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็เอาเลยนะคะเป็นตัวเด่นเหมือนกันนะคะและเก้าสองเก้าสามนี่มันเป็นตัวเด่นเลยนะคะสวยค่ะสวยนะคะแต่ว่าสูตรมันให้แบบนี้อะค่ะทุกคนไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ สูตรมันให้ห้าสองแปดสี่แล้วก็แปดสองนะคะอันนี้คือฟันสุดๆเน้นสุดๆแล้วนะคะ ห้าสองค่ะแปดสี่แล้วก็ แปดสองค่ะทุกคนลองดูเด้อจ้ะลองเบิ่งเด้อจ้ะสีสลับตำแหน่งกันอีกบอนะคะไปกลับไม่แอดนะคะมันก็ต้องกลับแหละค่ะทุกคนนะคะเพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะถ้าจะเอาเป๊ะเป๊ะเป๊ะขนาดนั้นมันก็ มันบางทีมันก็ฟุกด้วยนะคะทุกคนดวงด้วยนะคะวาสนานำเนาะ เพราะบางทีลูกกลมๆนะคะมันก็เราไม่รู้นะคะมันก็บางทีมันมาตัวกลับนะคะมาตัวกลับ ถ้ามั่นใจคู่ไหนนะคะลองคัดเอาเลือกเอาค่ะไปคัดเอานะคะแต้มนะคะเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคะแต่แอดคิดว่างวดนี้แต้มน่าจะเข้านะคะเดาเอาเช่นเดียวกันนะคะทุกคน เพราะว่ามันหลุดมาสามงวดถือว่าหลุดเยอะนะคะแต้มแต้มปกติใช้ดีมากเลยนะคะแต้มลาวพัฒนาอยู่ดีๆก็มาหลุดกระหน่ำช่วงนี้นะคะเป็นแต้มสามตัวบนนะคะที่เดินดีนะคะแล้วก็แต้มสองตัวบนเดินดีนะคะแต่พอแต้มเดินดีตัวตัวนี้ดันหลุดนะคะอันนี้ก็แอดก็ลองให้หลานทำให้อีกงวดนะคะชุดบนนะคะดูเป็นแนวทางก่อนเด้อชุดบนนะคะแอดให้หลานทำให้อีกงวดเนาะมาดูกันนะคะแต่งวดนี้บนแอดฟันเม็ดเดียวด้วยค่ะเออถูกก็ถูกตัว ตามตูดก็ตามตัวเหลี่ยวเตียแล้วแอดก็เอาค้นไปหมดค่ะค้นไปหมดทุกคู่เลยนะคะบู๊สิบกว่าคู่นะคะ ค้นไปหมดเลยเอาไปใส่เอาไปใส่หลักร้อยนะคะ อู้เยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะทุกคนอาแคปเราบ่จ้ะ อันนี้ชุดล่างนะคะชุดล่างรอ เอฟ ซี แคปก่อน ห้าสองนะคะฟันไปที่ห้าสองแปดสี่แล้วก็แปดสองนะคะโอ้ยย่ามได้สิฟันเขาอีกเนาะ จักแล้ว เม็ดเดียวแอดแห้งขนาดห้าน้อยเม็ดเดียวยังไม่เข้าเลยช่วงนี้นะคะเอามาดูนะคะนี่ยังใช้ของเจ้าแม่อีกหนึ่งงวดนะคะขออนุญาตใช้ของเจ้าแม่อีกหนึ่งงวดนะคะมาดูนะคะสิบบนนะคะหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสี่นะคะห้าแปดเก้านะคะหน่วยบนนะคะสองสามหกเจ็ดเอ่อเก้าศูนย์นะคะทุกคนนะคะหนึ่งสองหนึ่งสามนะคะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นะคะสองสองสองสามสองหกสองเจ็ดสองเก้าสองศูนย์สี่สองสี่สามสี่หกสี่เจ็ดสี่เก้าสี่ศูนย์นะคะ อ่าห้าสองนะคะห้าสองห้าสามห้าห้าห้าหกนะคะห้าสองห้าสามห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้าห้าศูนย์นะคะแปดสองแปดสามแปดหกแปดเจ็ดแปดเก้าแปดศูนย์นะคะเก้าสองเก้าสามเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าเก้าเก้าศูนย์นะคะซึ่งแอดนะคะเด่นบนแอดแอดใช้จะแอดใช้เด่นบนกับเด่นล่างตัวเดียวกันนะคะทุกคนจะสังเกตเห็นใช่ไหมมันชอบมาตำแหน่งเดียวกันนะคะ นี่นะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคะบนหลานก็สี่ ห้า แปด หนึ่งนะคะชนกันอยู่ที่หนึ่งกับสี่นะคะแอดก็เน้นไปที่หนึ่งกับสี่นะคะก็ตามนี้เลยนะคะหนึ่งกับสี่เนาะ แล้วก็มีตัวที่เข้าแต้มด้วยนะคะ อันนี้เราจะใช้หนึ่ง สอง สาม สี่ก่อนนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ปุ๊บนะคะเราก็จะเน้นไปนะคะที่หนึ่งกับสี่เนาะอันนี้ก็ตามนี้เลยนะคะแอดก็ตัดออกมานะคะเมนบอกหนึ่ง สอง หนึ่ง สามนะคะหนึ่ง หกนี่มันไม่มีแต้มเจ็ดเนาะหนึ่ง เจ็ดนี่ไม่มีแต้มแปดนะคะพวกนี้เป็นพวกที่เข้าแต้มนะคะพวกที่เข้าแต้มบ้างแล้วก็หนึ่ง สี่เนาะแอดก็จะเน้นสุดๆนะคะชุดตัดนะคะทุกคนก็จะเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สี่ เก้านะคะหนึ่ง เก้า สี่ สองแล้วก็สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์นะคะแอดฟันนะคะสี่ สองเม็ดเดียวค่ะทุกคนแอดฟันบนนะคะสี่ สองเม็ดเดียวค่ะ วัดดวงวัดใจกันไปค่ะงวดก่อนนี้แอดฟันศูนย์ แปดเม็ดเดียวมาศูนย์ เก้านะคะงวดก่อนเอ้าเกือบได้เป็นไทยค่ะ นี่เนาะแคปเอานะคะมีตัวเน้นๆเลยก็จะเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์อะไรที่ติดหนึ่งกับสองนะคะก็จะเป็นตัวเน้นสุดๆก็เป็นตัวเน้นสองขีดนะคะแต่บนนี่ก็น่าจะใช่แล้วล่ะค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะน่าจะเด่นบนเด่นเด่นบนเด่นล่างแอดใช้ด้วยกันเลยนะคะตัวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะแอดใช้เกือบมาเกือบทุกงวดแล้วนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่ศูนย์เนาะ แอดใช้ตัวหลักร้อยนี่แหละค่ะมาทำนะคะแอดสังเกตเห็นมันมันเข้าดีนะคะมันมาบนดีนะคะแต่อาจจะลงล่างอยู่สักงวดนานๆทีนะคะ <coughs> โอ้ใครคิดถึงเนาะ จามหนึ่งครั้งนี่คนนินทาบอกเฮ้ยหรือคนคิดถึง อ่ะตามนี้เลยนะคะแต้มบนนะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเอ้าศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะอันนี้คือแต้มบนของเรานะคะแคปเลยค่ะทุกคนอันนี้เป็นชุดบนนะคะลองดูก่อนเด้อเออเจ้าแม่ก็บอกขอ แอดให้เจ้าแม่จับอีกหนึ่งงวดนะคะเป็นสูตรของเจ้าแม่นะคะสูตรข้ามเลขนี่แอดไม่ค่อยถนัดนะคะแอดไม่ค่อยถนัดค่ะทุกคนสูตรข้ามเลขแอดกลัวมันข้ามตัวเลขนะคะข้ามตัวเลขเนี่ยมันชอบมันเป็นนะคะทุกคนแอดก็เลยไม่ค่อยถนัดนะคะถามว่าทำได้ไหมมันทำได้แต่มันไม่ถนัดนะคะทุกคนไม่เหมือนจับเป็นแบบเรียงกันไปอย่างเงี้ยเลยนะคะแต่บางทีมันก็ไปไม่ถึงนะคะ อ่ะลองดูเด้อทุกคนสูตรไผสูตรมันคือว่าหั่นแหละเนาะหลานก็ถนัดสูตรแบบนี้นะคะหลานก็ถนัดสูตรแบบนี้ก็เข้าดีอยู่ด้วยค่ะถ้านางให้นางเจาะจริงๆเนาะกลัวสิหาสูตรใดเจ้าแม่ก็ได้แต่ละมือแต่ละดีค่ะ <laughs> คิดแต่สูตรหวยนี่นะคะแอดฟันสี่สองเม็ดเดียวค่ะบนนะคะนี่นะคะชุดบนนะคะสองตัวบนเด้อค่ะนี่แอดฟันสี่สองเม็ดเดียวนะคะไม่รู้งวดไหนจะเข้านะคะทุกคนนะคะฟันสี่สองเม็ดเดียวนะคะล่างฟันเอ่อสามคู่นะคะเอออยากฟันเม็ดเดียวอยู่หั่นละแต่มันก็แล้วแต่เส้นค่ะบางทีเส้นก็พาฟันเม็ดเดียวเลยนะคะบางทีก็แล้วแต่ค่ะความมักความชอบเนาะส่วนมากตัวที่แอดฟันจะเป็นตัวที่แอดชอบนะคะทุกคนแต่งวดนี้นี่สี่สองสวยค่ะสวยเมื่อก่อนนี่สี่สี่นี่ถือว่าเดินดีวันศุกร์เลยนะคะสี่กับสองนี่เอามาดูนะคะนี่แอดค้นมาหมดเลยนะคะทุกคนตัวไหนนะคะตัวไหนที่มันเข้าแต้มนะคะตัวไหนที่มันเข้าแต้มเข้าเด่นอะไรที่แอดติ๊กไว้สิบกว่าคู่นะคะแอดค้นมาเมิดพุดะหนึ่งสองสามล็อกแอดขนมาเมิดเลยค่ะตัวไหนเข้าแต้มแต่ถือว่าเข้าแต้มน้อยนะคะล็อกที่หนึ่งนะคะเข้าแต้มนะคะเข้าแต้มอยู่หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งสองเก้าน่าสนใจนะคะหนึ่งสองเก้า หนึ่งสองศูนย์นะคะหนึ่งสี่สองนะคะหนึ่งสี่หกแล้วก็หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสาม หนึ่งเก้าสามนะคะหนึ่งเก้าสองนะคะทุกคนนะคะสามตัวมันไม่ได้เข้าตลอดนะคะไม่ได้เข้าตลอดเนาะถ้ามีบุญมีวาสนาร่วมกันก็คงได้นะคะทุกคนล็อกที่สองนะคะมันก็เข้าอยู่แค่นี้เข้าแต้มอยู่สองหนึ่งเก้า สองหนึ่งศูนย์นะคะสองสองสามนะคะสองสองเก้าสวยจังเลยเนาะสองสองเก้า สองสี่สองนะคะสองสี่หกนี่ก็สวยนะคะสองสี่เจ็ด สองแปดสองนะคะสองแปดสาม สองเก้าสองนะคะอันนี้ที่เข้าแต้มก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้สิบคู่อยู่เด้อแอดขนมาทั้งหมดน่าจะสิบเจ็ดคู่นะคะ <laughs> ขนลองเอามาทำสามตัวดูนะคะมีตัวไหนเข้าแต้มนะคะถ้าแต้มเข้าหมดตามที่เราวางเป๊ะๆไว้นะคะทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเข้าแต้มได้นะคะทุกคนมันจะคล้องจองกันกับสองตัวด้วยนะคะมันต้องคล้องจองกันค่ะสองตัวกับสามตัวนะคะมันถึงจะมันถึงจะใช่นะคะมันถึงจะไม่มีแต้มหลุดนะคะอ่ะมาดูแอดฟันนะคะแอดฟันไปที่เม็ดเดียวนะคะก็คือหนึ่งสี่สอง สองสี่สองแล้วก็สี่สี่สองนะคะทุกคนนี่เนาะหนึ่งสี่สอง สองสี่สองนะคะแล้วก็สี่สี่สองซึ่งพวกนี้นะคะมันมันเต็มนะคะมันเต็มเอ่อมันเต็มสามชุดนะคะสามชุดนะคะเข้าแต้มแค่ตัวเดียวค่ะเข้าแต้มได้แค่อันเดียวค่ะนั่นแหละค่ะก็เลยฟันสี่สองไปซะเขากับเขาเนาะถือกระถือแล้วจ้ะหนึ่งสี่สอง สองสี่สองนะคะแล้วก็สี่สี่สองนะคะบางทีฟันล่างขึ้นบนฟันบนลงล่างอะไรแบบนี้มันก็บ่อยนะคะทุกคนนะคะลองพินิจพิจารณากันดูนะคะงวดนี้แอดฟันเม็ดเดียวบนโหลดได้ก็ได้โอ้งวดก่อนฟันศูนย์แปดมาศูนย์เก้าแต่เสียดายอยู่จ้ะแต่เสียดายเนาะจ้ะเนาะอ่ะลองเบิ่งจ้ะหวยมันก็ต้องมีสักมือแล้วข่อยสิพา เอฟ ซี มาแตกสามตัวเม็ดเดียวทำยังไงเออ ไม่ใช่แต่ก็ใกล้เคียงละค่ะ มันบ่หนีจากนี้หรอกแสดงว่าเลขมีในนี่แอดรู้สึกว่าแอดฟันตัวไหนนะคะ เลขมันจะไม่ออกหนีไกลจากพวกนี้นะคะ อาจจะอยู่ในแถบๆเดียวกันนี่แหละค่ะ เห็นไหมแอดฟันเก้าสองเก้าสามมันมาเก้าศูนย์นะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ แอดฟันศูนย์แปดมันมาศูนย์เก้าเห็นบ่มันหนีไม่ไกลนะคะหนีไม่ไกลเลขแอดฟันหรอกทุกคน ถ้ามันสิบ่แม่นตัวที่เฮาฟัน เอานี่นะคะ ชุดสี่ตัวนะคะ ชุดสี่ตัวเนาะหลักพันนะคะห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะ หลักร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะสิบบนนะคะหนึ่งสองสี่ห้าแปดเก้านะคะ หน่วยบนนะคะสองสามหกนะคะเจ็ดเอ่อเก้าศูนย์นะคะหวยแอดคือบ่ได้จับ แอดคือบ่ได้จับสี่ตัวค่ะงวดนี้เอ้าจับหลายมันก็บ่เข้าเบิ่งกันดูแอดลองบ่จับจักงวดก่อนดูค่ะเพื่อมันมาเนาะเพื่อมันมาค่ะ ช่วงนี้นะคะ อยู่ในช่วงตุ๊บปัดตุ๊บเป๋นะคะแอดก็ได้ <laughs> ช่วงอะไรก็ไม่ช่วงสูตรมันไปบ่ได้ค่ะ ช่วงสูตรไปได้ก็สิไปนี่แหละเนาะทุกคนนะคะ สูตรบนนะคะ มีปัญหาอยู่นะคะ ตอนนี้ลองดูก่อนค่ะ ถ้าสูตรร้านไปไม่ได้นะคะแอดก็จะกลับมาใช้สูตรแอดนะคะ แต่ว่าคิดกันแนวทางใหม่นะคะแต่สิกลับมาใส่สูตรเจ้าของเนาะลองดูค่ะ ให้เจ้าแม่นะคะ ให้เจ้าแม่ลองอีกจักงวดก่อนจ้ะวนนะคะ บนของหลานนะคะเอามาดูนะคะ รวมเด่นนะคะ รวมเด่นนี่นะคะ ทุกคนนะคะ งวดก่อนนี่รวมเด่นแอดกับรวมเด่นหลานสลับกันนะคะศูนย์สามดันขึ้นบนนะคะ ให้ล่างขึ้นบนหนึ่งหนึ่งยังก็หนึ่งสองนะคะ ให้บนดันลงล่างนะคะ ทุกคนอ่ะมาดูกันนะคะ เด่นนะคะ ล่างสิบหน่วยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะอ่ะเด่นสิบหน่วยบนนะคะหนึ่งสองสามสี่นะคะ มาดูกันนะคะ จะเข้าไหมนะคะหนึ่งสองสามสี่นะคะ ทุกคนนะคะให้สี่ตัวจ้ะหนึ่งสองสามสี่นะคะ บนแอดนะคะ บนหลานนะคะสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งนะคะสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งนะคะ ทุกคนนะคะ บนนะคะ ชนอยู่ที่หนึ่งสี่นะคะ ล่างนะคะ เด่นล่างแอดนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะ เด่นล่างหลานนะคะแปดเก้าสองห้านะคะ ชนกันอยู่ที่สองห้านะคะ แอดว่ามันตรงใส่ละค่ะหนึ่งสี่ก็สองหาเพียงแค่ ขอมันอย่าสลับขึ้นบนลงล่างนะคะ ขึ้นบนลงล่างขอให้บนก็เป็นหนึ่งสี่นะคะ ล่างก็เป็นสองห้านะคะหวยบ่แม่นแปดห้าสิมาอีหลีบ่แปดห้านี่ก็สวยเด้อค่ะ ทุกคน แต่แอดบ่ย่านเนาะเพราะว่าหลานมันให้เป็นตัวเด่นอยู่แล้วเฮาแอดก็สิติดซอยหอยตามนำอยู่ได้หาแปดแอดมักอยู่เด้อค่ะ หรือจะเป็นอย่างไรแปดสามแปดสองนี่ก็สวยเนาะโอ้ยงามทุกตัวค่ะเอาแคปเลยจ้ะทุกคนนะคะ อันนี้เป็นรวมเด่นนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ รวมเด่นแล้วเนาะรวมเด่นแล้วก็มากันต่อเลยนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ก็รวมดับนะคะ รวมดับตำลาวนะคะ ดับชนเด่นเลือกเด่นนะคะเป็นตะเป็นตะเป็นตะลุดอีกค่ะอู้เลขงามงามนะคะหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะเจ็ดแปดเก้านะคะเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะเจ็ดเอ่อแปดเก้าเก้าแปดนะคะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะหกคู่บนนะคะ ไม่มาด้วยกันนะคะหนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่ง สองสามสามสอง หนึ่งสามสามหนึ่งนะคะ ทุกคนหนึ่งสองสามนะคะ นี่เจ็ดแปดเก้ามันแมนอยู่บ่ค่ะโอ้ยถ้ามันมาก็ตัวใครตัวมันเด้อดับชนเด่นนะคะ เลือกเด่นก่อนนะคะ ทุกคนเน้นและย้ำเด้อช่วงนี้สูตรดับเป็นไรไม่รู้นะคะ งอแงเหลือเกินนะคะ รวมดับนะคะ ดับหน่วยศูนย์สาม ดับสิบบนเจ็ดนะคะ ดับ ดับหลักร้อยนะคะ หรือว่าดับหน่วยล่างหกเจ็ดนะคะ ช่วงนี้ดับที่ใช้ได้ก็หลักร้อยนี่แหละค่ะ ก็ขอให้อย่าหลุดนะคะยองไล่กับบ่ได้สูตรก็ได้นี่ ดับ เอฟ ซี นะคะ สูตร เอฟ ซี นะคะ สูตรเก่าให้เก้านะคะ สูตรใหม่ให้หนึ่งนะคะ สูตรใหม่ให้หนึ่งนะ เอาดับสิบล่างนะคะ ดับสิบล่างแอดนะคะ ดับสิบล่างแอดนะคะ เป็นศูนย์นะคะ ทุกคนนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันนะคะ ทุกคนเน้นและย้ำเด้อค่ะ ดูเป็นแนวทางเนาะ ความคิดใครความคิดมันนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าว่าตัวเลขตัวไหนเยอะนะคะ เราก็ตัดเอานะคะ เราก็ตัดเอาตัวที่ชนนะคะ แอดก็ไม่ได้บังคับให้ทุกคนนะคะ ไปทุกตัวนะคะ ไปตัวที่ชนที่ชอบนะคะ ทุกคนนะคะ ตัวที่เราให้น้อยๆนะคะ สูตรน้อยก็มีนะคะ สูตรเม็ดเดียวก็มี สูตรเยอะก็มีนะคะ เราก็เอามาตัดเอานะคะ มีแต้มตัดนะคะ มีตัวนู้นตัวนี้ตัดนะคะ ทุกคนก็ดูกันเป็นแนวทางนะคะ ดูกันเป็นแนวทางนะคะ พยายามดูให้เป็นแนวทางเอาไปพินิจพิจารณา แล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ เน้นและย้ำนะคะ ถ้าชอบเราค่อยติดค่อยตามค่อยจับนะคะ ถ้าไม่ชอบเราก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ปล่อยผ่านได้เลยนะคะ เพราะว่าแอดก็ทำให้ดูเต็มที่นะคะ สุดความสามารถแล้วนะคะ ทุกอาจารย์นะคะ ทุกท่านที่นำเสนอนะคะ ไม่ว่าจะอาจารย์ปัญญาก็ดี สูตรล้านก็ดี สูตรแอดก็ดีนะคะป๊าดคิดให้จนหัวงอกเนาะจ้ะเนาะ เอาก็ลองเบิ่งเนาะจ้ะ ลองเบิ่งเนาะจ้ะ ทุกคนความคิดไผความคิดมั่นจ้ะ ความคิดไผความคิดมั่นนะคะ เฮาเอามาแชร์กันค่ะ เอามาแชร์กันนะคะ ทุกคนนะคะ เอามาแบ่งปันกันนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามนี่แหละค่ะ ก็เป็นคำพูดเดิมๆนี่แหละค่ะ ถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะ บ่ชอบก็อันบ่ตามจ้ะ เฮาก็เอาตัวที่เฮามักนะคะ สูตรจะว่าสูตรดับก็ดีนะคะ สูตรเด่นก็ดีนะคะ ดูให้เป็นแนวทางเนาะ ดูให้เป็นข้อมูลนะคะ เอาไปวิเคราะห์นะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ ผิดพลาดตรงไหนนะคะ แอดก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วแต่คนจะจับนะคะ แล้วแต่คนจะจับ แล้วแต่คนจะชอบนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ อ่ะค่ะ เอาคำเตือนเพิ่นว่านะคะ เออ ท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ คำเตือนสิจบคลิปแล้วยังสิมีคำเตือนอยู่จ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อจ้ะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน